มารถสิบล้อทั้งหมดสามคันรถไม่มีใครบ่นเลยสักคนหนึ่งที่ว่ามาลำบากอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครบ่นเลยค่ะทุกคนปลื้ม
ต้องมาค่ะ ต้องหาทางมาจนได้ค่ะ ติดต่อทางทางวัดตลอดว่าจะไปทางไหนได้ ต้องมาต้องมาเอาบุญครั้งนี้ให้ได้ค่ะ
การมาครั้งนี้น้ำไม่สามารถจะเป็นอุปสรรคได้นะครับ เพราะให้ท่วมยังไงเราก็จะมานะครับ
กฐินธรรมชัยสร้างทุกสิ่งเนี่ยไม่มาไม่ได้ หลวงพ่อบอกว่าพันธุ์แท้นะคะ ต้องสามารถสวนกระแสต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นบุญนี้บุญใหญ่มากๆ อยู่บ้านก็ใช่ว่าน้ำจะไม่ท่วมนะคะ น้ำท่วมก็ท่วมไป แต่ว่าเราอ่ะจะขาดบุญใหญ่นี้ไม่ได้เลย ต้องมาให้ได้ค่ะ
ท่ามกลางมหันตภัยที่คุกคามอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย ได้สร้างสภาวะการวัดใจครั้งสำคัญแก่นักสร้างบารมีทุกท่าน แต่ด้วยหัวใจของนักสร้างบารมีพันรือวัตตะ ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ทำให้กัลยาณมิตรทั้งในประเทศและต่างประเทศ เดินทางมาร่วมงานบุญทอดกฐินธรรมชัย ด้วยความปลื้มปีติใจอย่างสุดประมาณ
มาก็พายเรือมาพายเรือออกจากบ้านมาเพราะน้ำมันลึกมากค่ะ แล้วก็มามาต่อรถก็คือโบกรถเอามาระหว่างทางค่ะ ถึงจะลำบากไงคงต้องมาให้ได้อะค่ะ ตั้งใจมาอยู่แล้วค่ะ
กฐินธรรมชัยสร้างทุกสิ่ง กฐินประวัติศาสตร์ ฝ่าวิกฤตน้ำท่วม ประวัติศาสตร์ชีวิตการสร้างบารมี ท่ามกลางวิกฤตน้ำท่วม เริ่มขึ้นในพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสามเณร ณ สภาธรรมกายสากล ถึงแม้การเดินทางฝ่าสภาวะน้ำท่วม จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก หากบริเวณพิธีจัดตักบาตรกลับแน่นขนาดไปด้วยผู้มีบุญ ผู้ตั้งใจมาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ในพิธีตักบาตรตั้งแต่เช้าตรู่
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
มหาทานบารมีที่ได้ร่วมกันสั่งสมในพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสามเณรหมู่ใหญ่ในเช้านี้ นับเป็นมหาทานบารมีที่กระทำได้ยากยิ่ง เนื่องด้วยภัยพิบัติน้ำท่วมที่สร้างทุกภัยถาโถมแก่คนไทย ภัยที่ใครหลายคนไม่เคยประสบมาก่อนทั้งชีวิต แต่ภัยพิบัติในคราวนี้กลับไม่สามารถต้านทานความตั้งใจของนักสร้างบารมีทั้งหลายได้ การสร้างมหาทานบารมีในพิธีตักบาตรเช้านี้ จึงสร้างมหาปีติให้บังเกิดขึ้นสุดประมาณ ในภาคสาย สาธุชนผู้มีบุญได้พร้อมใจกันเอาชนะอุปสรรคแห่งความยากลำบาก ร่วมวางใจหยุดนิ่งอย่างเบาสบาย ณ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพื่อเตรียมความพร้อมของใจ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ในพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ให้นึกถึง สิ่งที่ทำให้เราปลื้มในวันนี้ ที่เราสามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งปวง มาประกอบพิธีบูชาข้าวพระในวันนี้ ในสถานการณ์ที่ เกิดอุทกภัยน้ำท่วมในคราวนี้ แต่ว่าลูกทุกคนไม่ได้คิดว่าสิ่งนี้เป็นอุปสรรค ต่อการสร้างบารมี ได้เดินตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยท่าน เป็นพระบรมโพธิสัตว์ กำลังสั่งสมบุญสร้างบารมี ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคต ท่านก็ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายมาได้ ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เราก็กำลังเดินรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ ให้นึกถึงสิ่งนี้ ว่าเราได้ชนะแล้วในอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเตข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ภาคบ่ายเสียงกล่าวอนุโมทนาสาธุการดังกึกก้องทั่วทั้งสภาธรรมกายสากล เมื่อขบวนอัญเชิญผ้ากฐินบรมจักรพรรดิเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี รอยยิ้มแห่งความปลื้มปีติใจสร้างความสุขให้บังเกิดขึ้นแก่มหาชนทั้งหลาย ในนาทีประวัติศาสตร์แห่งชีวิต เราคือผู้ชนะ ชนะต่อความตระหนี่ด้วยการสละทรัพย์ซึ่งหามาด้วยความยากลำบาก นำมาสร้างมหากาลทานในพระพุทธศาสนา บุญสำคัญที่ในหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว ที่จะสามารถสั่งสมบุญกับเนื้อนาบุญผู้รักในการรักษาศีลประพฤติธรรมตามพระวินัยตลอดระยะเวลาสามเดือนในพรรษากาล และนอกจากความปลื้มปีติ คือความภาคภูมิใจ ที่สามารถเอาชนะต่ออุปสรรคแห่งความยากลำบากจากภัยพิบัติน้ำท่วม เดินทางมาร่วมสั่งสมบุญทอดกฐินด้วยใจใสๆและนี่คือความยิ่งใหญ่ของผู้ก้าวตามรอยพระบรมโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์
ปลื้มยังพูดไม่ออกน้ำตาไหลนะคะ ปลื้มสุดๆ
ปลื้มมากเลยจนมีความรู้สึกว่า เดินเหมือนลอยได้เลยนะครับ ไปโดยที่ เหมือนกับลอยบนท้องฟ้าเลยนะครับดีใจมากปลื้มมาก
รู้สึกปลื้มใจมากเลยค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกฐินครั้งนี้ค่ะ ดีใจสุดๆเลยค่ะ น้ำท่วมยังไงก็ต้องมาให้ได้ค่ะ ตั้งใจมาเต็มที่เลยค่ะอะไรก็ขัดขวางไม่ได้ค่ะต้องมาให้ได้ค่ะเหมารถตู้มาคนเดียวเลยค่ะนั่งมาคนเดียว <laughs> ฝ่าน้ำฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างมาเลยค่ะปลื้มมากๆเลยค่ะแล้วก็รักหลวงพ่อมากรักวัดมากค่ะเป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์เห็นน้ำท่วมล้อมรอบหมดแต่ในวัดเราไม่มีเลยดีใจมากเลยค่ะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ ปลื้มจริงๆค่ะ
มีความสุขและปลื้มที่สุดในชีวิตเลยค่ะ ขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ ที่ให้ลูกได้มีโอกาสสร้างมหาทานบารมีครั้งนี้ ลูกจะทำเอ่อลูกจะตามติดติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปถึงที่สุดแห่งธรรม ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ
คุ้มมากครับบอกได้ว่าคุ้มมากอย่างอย่างเดียวครับมันตอนนี้มันปลื้มแล้วครับ
ทุ่มเท สุดใจ หัวใจ เปรมปรี ปีติยินดีในมหาทาน ก่อนทำกำลังทำและทำไปแล้ว ใจใสเป็นแก้ว มีแต่ความชื่นบาน จิตปรารถนา มรรคผล นิพพาน ผลบุญบันดาลได้สมใจปอง เอหิภิกขุอุปสัมปทา เป็นยอดปรารถนาของลูกผู้ชาย เป็นศักดิ์ศรี เกียรติยศ ในชาติสุดท้ายปิติภาคภูมิใจ ก่อนจากไปสู่พระนิพพาน
เครื่องประดับ มหาลดาปสา แพรวพราวพิลาสสวยอลังการ ยามยางเยื้องกายดังเสียงกังสดาน ใครได้ใส่เปรียบปานดังเทพนารี
ได้ด้วยผลบุญ ถวายบาทจีวร มุตพระชินวร และพระชินสี ทุ่มเท สุดใจ หัวใจ เปรมปรี ปีติยินดีในมหาทาน ก่อนทำกำลังทำและทำไปแล้ว
ใจใสเป็นแก้ว
มีแต่ความชื่นบาน จิต ปรารถนา มรรคผล นิพพาน ผลบุญบันดาลได้สมใจปอง
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว แสนว่าเร็วไว จะตัดสินใจให้ไวกว่านั้น
ไม่มัวทำใจ จะทำเร็วพลัน
นี่แหละคือฉัน มหาเศรษฐีคู่บุญ
มหาเศรษฐีคู่บุญ มหาเศรษฐีคู่บุญ
อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะทินะจิวระทุสสัง
กะทินะจิวระทุสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะทินะจิวระทุสสัง
กะทินะจิวระทุสังข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ผ้ากฐินทานนี้ ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้มอบแก่พระภิกษุ ผู้มีจีวรเก่า หรือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งมีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินฐานกิจ ให้สำเร็จถูกต้อง ตามพระบรมพุทธานุญาตได้
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควร แก่พระมหาสุรัตน์ อัครรัตโน ผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจจะกระทำกฐินทานกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้ว จงให้สัทธสัญญาสาธุการะขึ้นให้พร้อมกัน
สาธุ
ปีติสุขบังเกิดขึ้นท่วมท้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อโอกาสแห่งการสร้างมหากาลทานครั้งยิ่งใหญ่ดำเนินมาถึง ได้สร้างความปลื้มกว่าปลื้มให้บังเกิดขึ้นอีกครั้ง ทุกรอยยิ้มเกิดจากความรักในการสั่งสมบุญสร้างบารมี สิ่งนี้คือความตั้งใจจริงของยอดนักสร้างบารมีทุกคน ที่ปรารถนาจะสั่งสมบุญกฐินธรรมชัยสร้างทุกสิ่งเพื่อฝากไว้ในพระพุทธศาสนา มหากุศลในคราวนี้ คือการพลิกวิกฤตแห่งความยากลำบาก ให้เป็นโอกาสในการสั่งสมบุญสร้างบารมีครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต นี่คือช่วงเวลาอัศจรรย์และทรงคุณค่าของนักสร้างบารมีพันรื้อวตะ ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมทุกคน เมื่อนึกถึงคราวใดก็ให้ปลื้มปีติและภาคภูมิใจว่า อุปสรรคที่ยากลำบากเราสามารถผ่านพ้นมาด้วยกัน และนี่คือความยิ่งใหญ่ของทีม คืออีกหนึ่งปีแห่งการสร้างมหากาลทาน บุญกฐินธรรมชัยสร้างทุกสิ่ง คือการให้ที่ยิ่งใหญ่อันจะสร้างปีติสุขล้นดวงใจมิรู้เลือน